สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดซีรีส์คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์จีนที่กำลังเป็นที่นิยมมากในขณะนี้นั่นก็คือเรื่องศิษย์สาวป่วนสำนักซึ่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มาเป็นศิษย์ผู้หญิงคนแรกท่ามกลางหนุ่มๆผู้สูงศักดิ์และยังต้องค้นหาว่าใครกันที่ฆ่าพี่ชายเธอเรื่องราวจะสนุกขนาดไหนไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำเมืองเปี้ยนจริงพระเอกของเรื่องซึ่งมีชื่อว่าเยี่ยนอวิ๋นจือเขากำลังนั่งรถม้าเพื่อมาที่ตลาดขณะนั้นคุณหนูใหญ่ตระกูลซ่งที่แอบชอบพระเอกอยู่เธอได้วางแผนเพื่อทำให้ม้าดีดเมื่อรถม้าวิ่งชนนางพระเอกจะได้มาช่วยแต่พระเอกก็รู้ทันและให้ชนได้เลยเพราะถึงยังไงเธอก็หลบทันอยู่ดีแต่เหตุการณ์กลับผิดคาดเมื่อคุณหนูไม่ยอมหลบขณะนั้นนางเอกของเรื่องที่มีชื่อว่าซางฉีเธอได้เห็นเหตุการณ์จึงรีบช่วยคุณหนูและยังหยุดรถม้าของพระเอกแต่คุณหนูกลับต่อว่าเธอที่ทำให้เสียแผนซึ่งนางเอกก็ไม่ยอมและเถียงกลับนางเอกยังบอกว่าเธอไม่กลัวคุณหนูและเธอมีชื่อว่าซางฉี เมื่อได้ยินชื่อนั้นพระเอกจึงรีบออกมาจากรถม้าเขาจ้องมองเธอโดยไม่ยอมพูดอะไรนางเอกจึงคิดว่าผู้คนในเมืองนี้ช่างแปลกประหลาดนางเอกเดินจากไปพระเอกมองตามเธอและเผลอยิ้มออกมา หลังจากแยกย้ายนางเอกมาที่ร้านอาหารเพราะเธอนัดเพื่อนไว้ซึ่งเพื่อนของนางเอกมีชื่อว่าจัวเหวินยวน และที่นางเอกเข้าเมืองเพื่อมาเรียนที่สำนักศึกษาโดยสำนักนี้เป็นศูนย์รวมอาจารย์ระดับเทพเมื่อเจ้าสำนักลาออกจึงมีซือเย่ขึ้นรักษาการแทนซึ่งซือเย่หมายความว่ารองเจ้าสำนักแต่สำนักนี้รับแต่ศิษย์ผู้ชายที่มาจากตระกูลชั้นสูงแต่นางเอกก็ไม่สนใจเธออยากเรียนที่นี่เพราะเป็นคำสั่งเสียของพี่ชายที่ตายไป ขณะนั้นมีเสียงเอะอะอยู่ข้างนอกเมื่อออกไปดูก็พบว่าคุณหนูกำลังโวยวายเพราะต้องการโต๊ะเมื่อเห็นหน้านางเอกเธอจึงค่อนแคะว่านางเอกเป็นผู้หญิงของเพื่อนจึงไม่เกรงกลัวเธอซึ่งเพื่อนนางเอกเป็นคุณชายตระกูลดังแต่เพื่อนบอกว่านางเอกเป็นลูกสาวของเสนาบดีกลาโหมแต่คุณหนูก็ดูถูกเธอที่เป็นเด็กบ้านนอกจากชายแดนและสองสาวยังพนันกันว่า นางเอกต้องทำให้พระเอกรับถุงหอมก่อนวันเทศกาลโคมไฟ ถ้าทำไม่สำเร็จเธอจะต้องแสดงดนตรีในงานเทศกาลแต่ถ้านางเอกทำได้คุณหนูจะแสดงดนตรีเองซึ่งนางเอกก็ตกลงและยังนินทาพระเอกว่าเขาเป็นหนุ่มหน้ามนคนตาปรือแถมยังพูดไม่เป็นซึ่งพระเอกที่มากินข้าวจึงได้ยินหมดทุกอย่างโดยพระเอกเป็นหนึ่งในคุณชายทั้งสี่แห่งเมืองเปี้ยนจริงและหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนนางเอกด้วยแต่พระเอกเป็นลูกของภรรยารองของท่านเสนาบดีและที่สำคัญเขาไม่เคยสนใจผู้หญิง ขณะที่นั่งนินทาพระเอกก็เดินออกมา นางเอกรีบให้ถุงหอมโดยที่เธอไม่รู้ว่าการให้ถุงหอมคือการบอกรัก พระเอกจึงย้อนว่าคนตาปลือแถมพูดไม่ได้อย่างเขาไม่ควรได้รับถุงหอม นางเอกรีบเบิกตาเขาพระเอกจึงหยิกแก้มเธอ เธอใช้ภาษาถิ่นหลอกด่าพระเอกว่าโง่ แต่พระเอกก็ดันฟังออกทุกอย่าง เขาจึงโยนถุงหอมทิ้งอย่างไม่ใยดี หลังจากนั้นนางเอกไปอ้อนท่านพ่อให้ทูลขอฮ่องเต้เพื่อให้เธอเข้าเรียนที่สำนักศึกษา ซึ่งฮ่องเต้ก็ประกาศราชโองการ แต่เหล่าอาจารย์ต่างไม่ยอมรับและให้เธอทดสอบเพิ่ม ซึ่งนางเอกก็สอบผ่าน เธอยังได้รู้ว่าพระเอกก็คือซือเย่ แต่เธอกลับคิดว่าพระเอกไม่ชอบเธอจึงแกล้งเธอให้ทดสอบ ซึ่งความจริงแล้วพระเอกเป็นคนช่วยพูด แต่เหล่าอาจารย์ก็ต่างไม่ยอม เมื่อถึงด่านสุดท้ายพระเอกออกข้อสอบ ซึ่งนางเอกก็ตอบถูกทุกข้อ เธอจึงได้เป็นศิษย์หญิงคนแรก เมื่อถึงวันเปิดเรียน นางเอกจอมเจ้าเล่ห์ใช้ถุงหอมเพื่อคารวะพระเอก แต่พระเอกก็รู้ทันเขาฉีกถุงหอมและบอกว่าของคารวะคือผ้าห่อพู่กัน นางเอกทำทุกวิถีทางทั้งยิงธนูและห้อยตัวลงมา แต่พระเอกก็ยังไม่ยอมรับถุงหอม ที่สำนักศึกษามีการจัดลำดับห้องตามความรู้ของผู้เรียน ซึ่งเพื่อนนางเอกได้อยู่ห้องเทียนที่เปรียบเสมือนห้องคิง ส่วนนางเอกได้อยู่ห้องหวง ซึ่งก็คือห้องบวย เพื่อนนางเอกจึงขอย้ายมาอยู่ห้องบวยด้วย เมื่อพระเอกรู้เรื่องเขาจึงบอกว่าการทำเช่นนี้จะมีผลต่อการสอบจอหงวน แต่เพื่อนไม่สนใจและคิดว่าพระเอกไม่ชอบหน้านางเอกจึงหาเรื่องแกล้งเธอ เพื่อนนางเอกถามว่าความสามารถของนางเอกถึงไม่ได้อยู่ห้องคิงแต่ก็ไม่สมควรอยู่ห้องบวย แต่พระเอกตอบว่านางเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีโอกาสได้เล่าเรียน จึงต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น เมื่อเพื่อนนางเอกกลับไปพระเอกคิดถึงอดีต แท้จริงแล้วเขาคือเพื่อนสนิทของพี่ชายนางเอก ซึ่งพี่ชายรู้ว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีจึงฝากให้พระเอกดูแลน้องสาวแทนเขา นางเอกมาหาพระเอกแต่กลับได้พบว่าเขากำลังผูกคอตาย นางเอกตกใจมากจึงรีบไปอุ้มเขาทำให้พระเอกหลังฟาดพื้นอย่างแรง ซึ่งความจริงแล้วพระเอกกำลังสืบคดี และที่นางเอกเข้ามาเพราะแอบวางถุงหอม แต่พระเอกก็เห็นทันและให้เธอเอากลับไป เมื่อเดินออกมานางเอกก็ได้เจอเพื่อน เมื่อเพื่อนถามเธอจึงบอกว่า พระเอกไม่รับถุงหอมแถมผูกคออยู่กลางห้อง เมื่อคนอื่นได้ยินจึงเอาไปพูดต่อจนรู้กันทั่วสำนัก และสุดท้ายเรื่องก็ถึงหูพระเอก พระเอกเรียกเธอมาและถามด้วยความเหนื่อยหน่ายว่าเมื่อไหร่เธอจะเลิกก่อเรื่องเลิกสร้างความรำคาญให้เขา นางเอกจึงบอกว่าแค่เขารับถุงหอมเธอจะยอมเชื่อฟัง พระเอกจึงตกลงแต่ให้เธอมอบถุงหอมให้กับเขาตอนนี้ นางเอกรีบหาถุงหอมแต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอ สุดท้ายเธอจึงต้องยอมกลับไป ซึ่งความจริงแล้วเป็นแผนของพระเอกเขาแอบหยิบถุงหอมแล้วไปซ่อนในกระถางพระเอกสะใจที่หลอกเธอได้สำเร็จแต่ทันใดนั้นนางเอกก็กลับเข้ามาเธอคิดได้ว่าคงเป็นเขาที่ขโมยถุงหอมไปนางเอกรีบเข้าไปค้นตัวพระเอกขู่ว่าจะลงโทษเธอจึงรีบวิ่งหนีออกมาพระเอกรีบล็อกประตูและสั่งให้ลูกน้องเอาถุงหอมไปวางที่โต๊ะนางเอกแต่ลูกน้องกลับงงตัวเองจึงวางไว้บนโต๊ะผิดซึ่งโต๊ะนั้นเป็นของเหยียนเซียวหรานเพื่อนเหยียนคิดว่านางเอกชอบเขาเขาจึงส่งจดหมายนัดพบให้เธอไปที่ลานของสำนักแต่นางเอกกลับเข้าใจว่าเขาคงนัดเธอไปต่อสู้เพราะไม่พอใจที่เธอเป็นศิษย์หญิงคนแรกด้านเพื่อนเหยียนเขาอารมณ์ดีเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แต่เมื่อนางเอกมาถึงเธอก็เปิดศึกต่อยเขาเพื่อนเหยียนงงมากและต่อว่าเธอที่ลอบฆ่าสามีเขานำถุงหอมออกมาเพราะคิดว่าเธอมอบให้นางเอกโมโหมากและรีบแย่งถุงคืนพระเอกที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบเดินหนีไปนางเอกบอกว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดเธอไม่ได้ให้ถุงหอมเขาแต่เพื่อนเหยียนอับอายถ้าจะมีคนรู้นางเอกจึงสัญญาว่าเธอจะไม่บอกใครแต่จังหวะนั้นโล่กำบังก็ล้มลงทั้งคู่จึงได้รู้ว่าศิษย์ทั้งสำนักกำลังแอบดูอยู่และพวกเขาต่างพากันมาล้อเพื่อนเหยียนนางเอกมาต่อว่าพระเอกที่เขาขโมยถุงหอมและนำไปให้เพื่อนเหยียนแต่เขาพูดหน้าตายว่านี่เป็นแผนตบตาที่เขากำลังสอนเธอหากเจอเรื่องแบบนี้เธอจะได้ปกป้องตัวเองนางเอกโมโหมากที่แพ้ความเจ้าเล่ห์ของพระเอกด้านทรงลู่เทียนเขาก็ไม่ชอบหน้านางเอกเขาอยากให้เธอออกจากสำนักจึงวางแผนแกล้งเธออีกคนวันต่อมาเพื่อนเหยียนที่อับอายจึงยกพวกมาจัดการนางเอกนางเอกไม่อยากสู้เพราะฝ่าบาทรับสั่งว่าห้ามเธอลงมือที่สำนักศึกษานางเอกรีบวิ่งหนีและไปหลบหลังเพื่อนซ่งเธอแกล้งพูดว่าเธอร่วมมือกับเพื่อนซ่งเพื่อให้เพื่อนเหยียนอับอายและสุดท้ายทั้งคู่จึงทะเลาะกันเองนางเอกใช้โอกาสนี้ที่ทั้งคู่ตกน้ำไปพระเอกที่เข้ามาเห็นจึงดุทุกคนที่ก่อเรื่องแต่นางเอกตัวแสบก็ผลักเขาให้ตกน้ำและตัวเธอเองก็ตกน้ำไปด้วยแล้วทั้งสำนักก็ปั่นป่วนไปหมดเพราะนางเอกเพียงคนเดียวด้านเพื่อนซ่งเขาคิดแผนแกล้งนางเอกโดยจะสาดถังสีใส่แต่นางเอกรู้ทันจึงแกล้งพวกเขากลับและสุดท้ายพวกเขาก็โดนเล่นงานจนเละเทะไม่เป็นท่าพวกลูกศิษย์ต่างมาฟ้องอาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็มาฟ้องพระเอกแต่พระเอกก็พูดจาปกป้องซึ่งความจริงแล้วเขาจะแก้แค้นนางเอกเองเมื่อถึงวิชากฎหมายซึ่งพระเอกเป็นอาจารย์สอนเขาจึงใช้โอกาสนี้เพื่อเอาคืนนางเอกโดยเขาให้ลูกศิษย์รับบทเป็นตำรวจเพื่อพิสูจน์คดีแต่จะมีคนหนึ่งต้องรับบทเป็นคนตายโดยให้ทุกคนจับหมายว่าใครจะได้เป็นพระเอกให้นางเอกจับก่อนซึ่งเธอก็ได้ป้ายคนตายทุกรอบนางเอกรับบทเป็นคนตายพระเอกแกล้งเธออย่างสนุกเขาเอาผ้าคลุมหน้าและยังเอาไม้จิ้มพุงเธอโดยที่เธอไม่รู้ว่าไม้จับทุกอันเขียนคำว่าคนตาย นางเอกคิดถึงพี่ชายตอนที่เขายังมีชีวิตเขาเข้าเรียนที่นี่และมีเพื่อนสนิทชื่อเสี่ยวปายเขาหวังให้เธอเป็นขุนนางเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าไม่ใช่แค่ผู้ชายที่เข้าเรียนที่สำนักศึกษาแต่ผู้หญิงก็เข้าเรียนได้เช่นกันนางเอกถูกแกล้งจนมาบ่นกับน้องหมาว่าที่นี่ไม่สนุกเหมือนกับชายแดนบ้านเกิดถ้าเธอหาเสี่ยวป่ายพบเขาจะต้องปกป้องเธอและไปจัดการพระเอกแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเสี่ยวป่ายอยู่ที่ไหนพระเอกที่แอบฟังอยู่จึงได้ยินทั้งหมดเมื่อนางเอกเห็นเขาเธอจึงถามว่ารู้จักพี่ชายเธอและเสี่ยวป่ายไหมซึ่งพระเอกก็คือเสี่ยวป่ายที่นางเอกกำลังตามหาแต่เขาคิดว่าถ้าเธอรู้ความจริงเขาจะสั่งสอนเธอยังไงพระเอกจึงเปลี่ยนเรื่องและไล่เธอให้ไปเรียนซึ่งวิชาต่อมาคือขี่ม้ายิงธนูโดยนางเอกเก่งมากเพราะถูกฝึกตั้งแต่เด็กแต่เธอไม่ยอมแสดงเพราะไม่อยากเป็นจุดเด่นเพื่อนเหยียนดูถูกเธอและอาสาขี่ม้าเองเพื่อนเหยียนโชว์ฝีมือแต่ม้าเกิดดีดและลากเขาไปรอบลานเพื่อนทุกคนต่างตกใจแต่ไม่มีใครกล้าช่วยนางเอกรีบยิงธนูเพื่อให้เขาหลุดจากม้านางเอกช่วยหยุดม้าแต่สู้แรงไม่ไหวพระเอกเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปช่วยทั้งคู่ใกล้ชิดกันจนหัวใจเริ่มหวั่นไหว หลังจากวันนั้นเพื่อนเหยียนก็ยอมรับนางเอกและยอมศิโรราบให้เธอ ด้านพระเอกกับลูกน้องเขาถูกไหว้วานจากใต้เท้าเหยียนซึ่งเป็นเพื่อนของพระเอกให้มาสืบคดีที่บ้านหนึ่งเนื่องจากใต้เท้าสืบหาไม่พบเบาะแส พระเอกตรวจดูและได้พบว่าศพถูกวางยาพิษโดยสภาพของศพเหมือนกับพี่ชายนางเอกพระเอกจึงจะสืบหาความจริงให้ได้ ขณะที่ทั้งคู่คุยกันมีคนร้ายแอบฟังอยู่แต่พระเอกรู้ตัวและรีบตามมันไป โดยคนร้ายหนีมาที่จวนไทเว่ยซึ่งเป็นจวนของนางเอกพระเอกรีบตามคนร้ายแต่กลับมาเจอนางเอกอาบน้ำนางเอกตกใจมากเธอร้องกรีดลั่นจวนแต่พระเอกตกใจยิ่งกว่าเขาโยนผ้าคลุมให้และรีบหันหลังกลับนางเอกคิดว่าพระเอกมาแอบดูเธออาบน้ำซึ่งพระเอกก็พยายามอธิบายและยังจะออกไปด้านนอกเพื่อยืนยันกับทหารแต่นางเอกห้ามไว้และบอกว่าชายหญิงอยู่กันตามลำพังถ้ามีใครรู้เข้าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เขาเคยช่วยเธอตอนขี่ม้าครั้งนี้เธอจะช่วยเขานางเอกจะช่วยพระเอกโดยจับซ่อนตัวในอ่างน้ำแต่พระเอกก็ไม่ยอมและรีบหนีออกไป เมื่อกลับมาถึงจวนพระเอกได้พบว่าใต้เท้าเหยียนให้ลูกน้องนำพิษมาให้เพื่อให้เขาช่วยหาเบาะแส เช้าวันต่อมาที่สำนักศึกษาในวิชาดนตรีนางเอกถูกสุ่มเลือกให้ออกไปบรรเลงเพลงแต่นางเอกเล่นดนตรีไม่เป็นเพลงของเธอจึงแสบแก้วหูมากนางเอกรู้ตัวจึงจะร้องเพลงแทนซึ่งเพื่อนก็ไม่อยากฟังและเตรียมอุดหูแต่นางเอกกลับร้องเพลงอย่างไพเราะทำให้พระเอกที่ได้ยินนึกถึงพี่ชายนางเอกพระเอกรีบออกไปดูและยังเล่นดนตรีให้ซึ่งตรงกับจังหวะของเพลงที่นางเอกร้องนางเอกแปลกใจมากที่เขาเล่นเพลงได้เธอจึงตามมาถามเขาแต่พระเอกแถมว่าเขาก็เล่นไปมั่วๆเขาไม่รู้จักพี่ชายเธอนางเอกไม่ยอมแพ้เธอจึงมาหาหลักฐานที่ห้องเก็บตำรา นางเอกได้พบว่าพี่ชายเธอเรียนอยู่ห้องเทียนแต่บันทึกรายชื่อถูกฉีกไปชื่อหนึ่งขณะนั้นพระเอกเข้ามาพอดีนางเอกรีบไปแอบแต่ก็ถูกจับได้เขาต่อว่าเธอที่ทำผิดกฎถ้าเราอาจารย์รู้เรื่องเธอจะถูกไล่ออกแต่นางเอกก็ย้อนว่าที่เขาแอบดูเธออาบน้ำทั้งที่ตัวเองเป็นอาจารย์พระเอกโมโหแต่ก็ลงโทษสถานเบาโดยให้คัดกฎระเบียบหนึ่งจบ นางเอกคาดคั้นว่าพระเอกรู้จักพี่ชายเธอและยังเรียนห้องเดียวกันแต่เขาแอบมาฉีกชื่อออกไปและเขาก็คือเพื่อนสนิทของพี่ชายเพราะเพลงที่ร้องเป็นเพลงที่พี่ชายแต่งมีแค่เธอกับเขาที่รู้จักเพลงนี้ขณะนั้นพระเอกรู้ว่าที่ชั้นสองมีคนแอบดูอยู่เขาจึงรีบไล่นางเอกไป พระเอกตามขึ้นไปดูแต่กลับได้พบว่าคนลึกลับแอบฉีกตำราสมุนไพรเขาต้องเป็นคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับยาพิษและแฝงตัวอยู่ที่นี่ วันต่อมาที่ตลาดรถม้าของคุณหนูเกือบชนเข้ากับนางเอกแต่เพื่อนนางเอกก็ช่วยไว้ได้ทัน นางเอกต่อว่าคุณหนูแต่คุณหนูเยาะเย้ยว่าใกล้ถึงเทศกาลโคมไฟแต่พระเอกก็ยังไม่ยอมรับถุงหอมเธอ นางเอกกลุ้มใจและมาปรึกษาสาวใช้สาวใช้จึงบอกว่าให้เธอทำอาหารให้ นางเอกให้สาวใช้ไปสืบแต่สาวใช้สุดโหดกลับจับตัวพ่อครัวมานางเอกรีบปิดหน้าและให้ปล่อยตัวพ่อครัวไป เมื่อแผนการไม่ได้ผลนางเอกจึงคิดเมนูอาหารเองเธอทำอาหารและร้องตะโกนไปด้วยจนพระเอกเข้ามาดูทำให้เธอได้รู้ว่าพระเอกผู้น่าเกรงขามแต่กลับกลัวไก่นางเอกเยาะเย้ยเขาพระเอกเอาตัวเธอบังไก่และรีบหนีออกมาจังหวะนั้นคนที่ไม่ชอบนางเอกจึงวางยาในอาหารนางเอกยกอาหารมาแต่พระเอกก็ไม่ยอมกินเธอจึงต้องกินยั่วเขาเมื่อยาพิษเริ่มออกฤทธิ์ทำให้เธอมีอาการจิตหลอนนางเอกเข้าหาพระเอกเธอเอาขาเกี่ยวเอวเขาและดึงเขาเข้ามาจูบหลังจากนั้นเธอก็สลบไป พระเอกให้รถม้าพานางเอกกลับจวนเขาคิดว่าอาการของนางเอกคล้ายกับพี่ชายที่ถูกวางยาพิษและลูกน้องก็รายงานว่านางเอกโดนยาพิษแต่เมื่อตรวจในอาหารกลับไม่พบนางเอกอาการแย่และไม่มีหมอรักษาได้พระเอกจึงให้ตามหมอหลวงที่เก่งเรื่องถอนพิษแต่หมอหลวงลากลับบ้านและเพิ่งออกจากวังไปพระเอกร้อนใจมากและรีบไปรับกลับมาเขาพูดกับตัวเองว่าในตอนนั้นเขาช่วยพี่ชายไม่ได้แต่ครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้นางเอกเป็นอะไร ด้านเพื่อนนางเอกเมื่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาจึงรีบมาหาเธอส่วนพ่อนางเอกก็ให้ไปตามหมอหลวงเมื่อรู้ว่าหมอหลวงไม่อยู่เขาจึงเครียดจนล้มลงแต่ขณะนั้นพระเอกก็พาหมอหลวงมาโดยพระเอกไปพาตัวมาระหว่างทาง สำหรับตอนที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ